วัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเก็บแอปเปิลพี่น้อง ย่อยยำยาง <laughs> ย่อยยำยาง <laughs> แซ่บพี่น้อง แอปเปิลนั่นสีแดง ไปแช่อิ่มก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ ฮู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นดอก อันอยู่ข้างหนทางนี่ ปั่นจักรยานอันมา พี่น้อง แอปเปิลแดง จะฮู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นนั่นว่าเก็บเอาโลดว่าซั่น พุ้นต้นข้างในก็มีพี่น้อง สิเก็บเอาซุมนี้ซะก่อน พอได้กิน ย่อยยำยางอยู่พี่น้องจ๋า ไป กรอบกรอบพี่น้อง สิเก็บลูกหนึ่งให้กินซะก่อนพี่น้อง เปรี้ยวหวาน ไปกินกับอันแซ่บเอาพี่น้อง ไปตำก็แซ่บ ดกดก ง่ายๆ สิไปเก็บอีก แอปเปิลเขียว สิเอาแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง รุ่นพี่น้อง สิเก็บเอาจักหน่อย เอาไปดองก็แซ่บ พวกอันนี้เอาไปบ่มไว้พี่น้อง มันดำ มันจั่งสิแซ่บ อ๋อ ต้นที่เตี้ยเอาง่ายอยู่ ก็สิเก็บเอาจักหน่อย เก็บอันนี้เอาไปตำผสมกับอันหมากแอปเปิล อันนี้ลูกพรุนน้ำผึ้งพี่น้อง ออกมันหล่นลงเบิดแล้วพี่น้อง มานี่ หอมหวาน เก็บ หลายหลายพี่น้อง เต็มต้น นี่เด้ หมากแบล็คเบอร์รี่พี่น้อง ข้างใน เอาบ่ได้ หวานเปรี้ยว ข้างในพี่น้อง ดำคึกมากเลย แบล็คเบอร์รี่ เบิ่งหมากแอปเปิลต้นนั้น แซ่บต้นนั้น เราจะไปเอาจักหน่อย ย่อยยำยางอยู่ กรอบกรอบพี่น้องแอปเปิลแดงนี่ แอปเปิลสมัยโบราณนี่แบบนี้นะ มันหักลงมันกองพี่น้อง ข้อยก็เอา ที่เอาได้ เนาะ อันนั้นแอปเปิลเขียวดอกนะ พี่น้องแดงจึ่งขึ่งอยู่ อันนี้แอปเปิลเขียวพี่น้องดกคักเลย แอปเปิลเขียวบ้านเฮาหน่วยเลย เบิ่งพุ้นน่ะ แอปเปิลเขียว เออ หล่นใส่ โอ้ย สั่นตะละเอาสองหน่วยพอจ้ะ ถ่ายเบิ่งซื่อๆ ต้นนี้ก็แซ่บพี่น้อง ดกโพดดกโพเว้ย ซิมหมากแพร่อนก่อน หมากแพรมันสุกไป ซิมมาก่อน มันน่ะสุกปานใดจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวหวาน ก็แซ่บอยู่ อีกประมาณจักอาทิตย์ แต่ว่าบางคนมันก็กินแบบนี้ค่ะ ได้เลย นี่แดงอีกแบบหนึ่งนี่ พี่น้อง แซ่บคือกัน <laughs> มีแซ่บไปเบิด เดี๋ยวนะ แปะ เอามาบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเก็บเอาอีก เก็บเอาแอปเปิลไปอันดองแช่น้ำเกลือก่อนพี่น้อง ที่นี่เขาเจ้าบ่แพงพี่น้อง คันขอเขาเจ้าหรือว่าอันนี้ เขาเจ้าบ่แพงดอก เห็นเขาเจ้าก็ขอเขาเจ้า เขาเจ้าให้มาเก็บบางคนนะ หล่นถิ่ม บ้านเฮาแพงแพงเนาะ อันนี้ก็คือบ้านเฮาก็คือบักม่วงบ้านเฮา โอเคพี่น้อง สิเมือแล้วเด้อพี่น้องจ้า สิไปเอาเห็ดไปให้หมู่จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สวัสดีจ้า สู่ผู้สู่คน